ถ้าบางคนเนี่ยไม่ได้อยากจะเล่นตัว RS เนี่ยรุ่น Ultimate เนี่ยยังมีความคุ้มค่าอยู่ไหมนะครับ เส้นทางในวันนี้เราวิ่งมาจากเชียงรายเนี่ยมาเชียงใหม่นะครับ ราคาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 45,000 บาทครับพวงมาลัยไฟฟ้าที่ใส่เข้ามานะครับ ช่วยได้เยอะจริงๆ หลักๆฟังก์ชันที่มีความแตกต่างกันชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาดูความแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง Isuzu MU-X รุ่น RS กับรุ่น Ultimate นะครับว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ และในเรื่องของราคาเนี่ยที่มันแตกต่างกันอยู่นะในช่วง 170,000 บาทนะครับระหว่างตัวท็อปของ Ultimate แล้วก็ตัวท็อปในรุ่น RS นะครับว่ามีจุดไหนบ้างถ้าบางคนเนี่ยไม่ได้อยากจะเล่นตัว RS เนี่ยรุ่น Ultimate เนี่ยยังมีความคุ้มค่าอยู่ไหมนะครับเผื่อเป็นตัวเลือกได้นะครับ ใครที่อยากจะเล็งอยู่ในตัวของ MU-X นะครับก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเป็นไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวมาทดลองขับตัว Isuzu MU-X รุ่น Ultimate กันนะครับ ก็ในรุ่นที่เราขับกันเนี่ยตัวเลือกจะมีแค่ 4x2 นะก็มีแต่ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ ก็เดี๋ยวมาลองวิ่งกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเส้นทางในวันนี้เราวิ่งมาจากเชียงรายเนี่ยมาเชียงใหม่นะครับ ระยะทางก็จะประมาณ 250 โลประมาณนี้นะครับ บวกลบเล็กๆน้อยๆระยะทางกำลังดีนะ แต่ว่าตอนนี้เราวิ่งกันมาเนี่ย160 กิโลแล้วนะครับ ก็ได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยตามมาตรฐานนะก็อยู่ที่ 12.8 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าอัตราเร่งอะไรของตัว 3.0 ที่เรามาในวันนี้ก็ดีอยู่แล้วเนาะเวลาขึ้นเขาลงเขาเนี่ยน่าจะขับได้ง่ายกว่าตัว 1.9 นะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยตัว RS เนี่ยรุ่นท็อปเขาเนี่ยที่เป็น 4x4 เนี่ยถ้าเจอเส้นทางอย่างเงี้ยน่าจะสามารถขับได้สนุกกว่านี้นะครับ เพราะว่าด้วยการทำงานของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยเวลาเข้าโค้งออกโค้งใช้ความเร็วเนี่ยมันจะมีความหนึบแน่นมากกว่า แต่ถ้าถามว่าในตัวที่เราขับกันเนี่ยในรุ่น 4x2 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่เลยวันนี้ ในเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้าคันนี้ก็มีมาให้ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของ handling อะไรอย่างเงี้ย โอเคเลยรุ่นนี้นะครับ ที่เคยได้บอกไปเหมือนกันนะ ตอนที่รีวิวในรุ่น RS นะครับว่าพวงมาลัยไฟฟ้าที่ใส่เข้ามานะครับ ช่วยได้เยอะจริงๆ ในเรื่องของน้ำหนักการควบคุมรถเนี่ยคือดีขึ้นชัดเจนนะสามารถใช้งานใน ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น หรือแม้ว่าจะเป็นการวิ่งทางไกลแบบนี้ก็จะช่วยให้ขับสบายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราใช้แรงกับมันเนี่ยน้อยลง มากกว่าตอนที่จะเป็นพวงมาลัยไฮดรอลิกนะครับมันต้องออกแรงเยอะมีความหนักมีความหน่วงนะ เนี่ยอันนี้ก็จะขับได้สบายๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็ระบบอย่างอื่นเนี่ยที่จริงก็แทบจะเหมือนตัว RS หมดเลยนะก็ต้องลองเลือกกันดูนะว่าเราเนี่ยโอเคไหมกับฟังก์ชันที่มันหายไปเนาะหลักๆฟังก์ชันที่มีความแตกต่างกันชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกล้องรอบคันนะครับ เราก็จะไม่มีระบบขับ4เนี่ยมาให้เราเลือก แต่ว่าระบบความปลอดภัย ADAS เนี่ยมีมาให้เหมือนกัน แต่คันนี้ก็มีกล้องถอยหลังนะ คือเหมือนกันหมดเลย แตกต่างกันแค่ในเรื่องกล้องกับชุดแต่งเนี่ยที่มันแตกต่างกัน เพราะในตัวท็อปเนี่ยมันก็เป็น line up ใหม่ที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับในตัว RS อันนี้ก็จะเหมือนแบบรุ่นท็อปเดิมตอนแรกนะ ใครที่ยังชอบความเรียบๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย คันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์อยู่นะฮะนี่ครับตอนนี้เราก็ขับกันไปเรื่อยๆนะ ความเร็วเฉลี่ยก็มาตรฐานนะครับ วันนี้ 80ถึง120 นะขับกันไปเป็นขบวน feeling อะไรเงี้ยก็นั่งสบายดี มี Paddle Shift มีอะไรต่างๆ มาให้เล่นนะ ระบบ ADAS อะไรเงี้ยเพิ่มเติมมา 5 รายการเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับ ด้วยเส้นทางที่วิ่งกันไปวันนี้ แต่ feeling โดยรวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเลย ก็เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องราคากันก่อนนะครับ ในด้านหน้าเราที่เป็นตัว Ultimate เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตัวเลือกด้วยกันนะครับ ตัวเลือกแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ซึ่งในตัว 3.0 เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,589,000 บาทนะครับ แต่ในเครื่อง 1.9 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,544,000 บาทนะครับ ราคาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 45,000 บาทนะครับ และจะเป็นตัวขับ 2 ทั้งคู่ แต่เทียบกับตัว RS เนี่ย RS ที่เป็น4คูณ2เนี่ยราคามันจะอยู่ที่ 1,659,000 บาทนะครับอันในตัวท็อปเลยเนี่ย RS 4คูณ4เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,759,000 บาทนะครับ ก็จะมีให้เลือกมากกว่าในตัว RS เนาะจะมีทั้งขับ 2 ด้วยขับ 4 ด้วย อันนี้คือจะเป็นจุดแรกนะครับที่มีความแตกต่างกันก็คือในตัว Ultimate เนี่ยจะมีให้เลือกแค่ขับเคลื่อน 2 ล้อเท่านั้นนะครับ แล้วฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยได้มาคล้ายกันเกือบหมดนะครับ อย่างในตัว Ultimate เนี่ยในเรื่องของระบบ ADAS อะไรพวกเนี้ยก็ได้มาครบเหมือนกัน แต่ว่าจุดที่แตกต่างกันเนี่ยคือในเรื่องของการตกแต่งนะที่มีจุดต่างกันชัดเจน ในตัว RS เนี่ยก็จะได้ชุดแต่งแบบใหม่มานะครับที่เขาเพิ่มรุ่นย่อยเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตกแต่งสีดำลวดลาย RS สีเขียวนะครับ แต่รุ่น Ultimate เนี่ยจะมีความคล้ายๆเดิมอยู่ จะมีความเรียบขึ้นมานิดนึง อย่างล้อเนี่ยก็ได้ขนาดเท่ากันนะครับ เป็นล้อขนาด 20 นิ้ว แต่ก็จะมีความเรียบขึ้นมานิดนึง จะเป็นแบบสีดำเงินนะครับ จะดูแบบเรียบหรูขึ้นมา เอาง่ายถ้าเป็นตัวรองท็อปในรุ่นนี้ กระจังหน้าต่างๆ การตกแต่งจะเป็นโครเมียม ท้ายเปิดปิดไฟฟ้าเงี้ยได้มาเหมือนกัน แต่ว่าจุดหนึ่งที่ต่างกันเลยคือในเรื่องของกล้องรอบคันนะครับ กล้องรอบคันเนี่ยจะมีการเพิ่มมาให้ในรุ่นของ RS เนี่ยรุ่นเดียวนะครับ ในรุ่น Ultimate เนี่ยจะมีให้มาแค่ กล้องมองหลังกับเซ็นเซอร์รอบคันต่างๆเนี่ยก็จะเป็นจุดแตกต่างกันนะครับในช่วงราคาเนี่ยประมาณ 70,000 บาทนะตัวนี้ครับไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ daytime เหมือนนะครับเป็น LED นะมีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับส่วนส่งก็จะดูมีความโฉบเฉี่ยวนะครับไฟตัดหมอกอะไรอย่างเงี้ยมีมาให้นะกระจังหน้านะครับที่ผมได้บอกไปนะการตกแต่งในรุ่น Ultimate เนี่ยจะเป็นสีเงินและความดุดันเนี่ยจะลดลงจากตัว RS นะครับเนี่ยกล้องรอบคันอะไรก็ไม่มีแล้วแต่ว่าเซ็นเซอร์เนี่ยยังมีอยู่ยังมีให้ใช้งานอยู่นะครับมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับการออกแบบวันนี้รถอาจจะดูเลอะนิดนึงนะครับวันนี้คือขับลุยกันมาเลยจากเชียงรายมาที่เชียงใหม่เนาะเนี่ยไฟท้ายต่างๆเนี่ยจะดูดีขึ้นเป็นไฟ LED นะครับโลโก้ MU-X มีมาให้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้นะครับรถอาจดูเลอะๆนิดนึงนะครับก็ขออภัยนะวันนี้ฝนฟ้าค่อนข้างจะตกหนักนะครับเดี๋ยวดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกันนิดนึงนะฮะ ท้ายเนี่ยเปิดไฟฟ้านะอย่างที่ผมได้บอกไป นี่ พื้นที่เก็บของนะครับนี่คือจุดเด่นของรถคันนี้เหมือนกันเป็นข้อดีคือเวลาเราพับเบาะลงไปเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเรียบอย่าง Fortuner อะไรเงี้ยเวลาพับเบาะแถว3ต้องเก็บไปด้านข้างบ้างอะไรบ้างนะฮะก็จะใช้งานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ตัวนี้จะมีความเรียบใช้งานอะไรจะง่ายขึ้นถ้าไม่ใช้เนี่ยสามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ปกตินะทั่วไปปิดไฟฟ้า มาดูการดีไซน์ภายในของรุ่น Ultimate กันต่อนะครับก็ถ้าสังเกตเนี่ยความเรียบเนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับจากตัว RS เนี่ย RS เนี่ยจะมีความดุดันมากกว่านี้นะครับเนี่ยลองสังเกตได้เลยวัสดุต่างๆเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch นะสีดำเนี่ยการเดินด้ายเนี่ยจะดูมีความเรียบง่ายมากขึ้นนะเนี่ยหนังสีน้ำตาลนะฮะหน้าจอกลางเนี่ยก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับก็รองรับตัวแบบ wireless เนี่ยจะเป็นแค่ตัวของ Android Auto นะครับแต่ว่า Apple CarPlay เนี่ยยังต้องเป็นแบบเชื่อมสายอยู่นะแต่ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถมาให้ เช่น ในเรื่องของระบบ ADAS นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดจะปิดระบบอะไรนะ เนี่ยก็จะมีการล็อกประตูระบบการล็อกสตาร์ทด้วยกุญแจอัจฉริยะนะครับ เราสามารถปรับผ่านตรงนี้ได้หมดนะ อันนี้จะเป็นหน้าจอ home ของเขานะครับ แล้วตรงนี้นะครับหน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ยก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับขนาด 7 นิ้วนะ ก็บอกข้อมูลครบครับพื้นฐานทั่วไปเลยเนี่ย paddle shift อะไรต่างๆ มีมาให้นะพวงมาลัย multifunction ทั่วไปนะครับเบาะอะไรเงี้ยก็เป็นการปรับแบบไฟฟ้านะครับ กระจกอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรับแสงออโต้เนาะคือในเรื่องของการออกแบบภายในเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะจะเป็นในเรื่องของโทนสี mood ในการตกแต่งมากกว่า เพราะอย่างพื้นที่นั่งแถวหลังนะครับก็จะมีที่วางแก้วน้ำมีแอร์แถว 2 แถว 3 มาให้ มีตัวของ Type C มาให้ด้วย ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าด้านหน้าก็เป็น Type C เหมือนกัน คือตัว Minor Change เนี่ยมันจะเป็น Type C หมดละ จะไม่ได้มีตัวของ USB A เนี่ยมาให้ใช้งานแล้วนะครับเนี่ย Power Outlet ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮ มีการติดตั้งมาให้หมดนะเดี๋ยวดูด้านบนนิดนึงนะฮะนี่ด้านบนก็จะเป็นกระจกนะครับมีไฟมาให้ด้วยก็เดี๋ยวมาสรุปภาพรวมนะครับหลังจากพาชมรอบคันแล้วก็ดูการขับขี่สั้นๆนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรให้ดูเยอะมากนะครับด้วยเส้นทางที่เรามาด้วยแต่ถ้าถามว่าในช่วงราคาเนี่ยที่มันต่างกันอยู่ประมาณ 170,000 บาทเนี่ยมันก็ยังถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นอยู่นะครับในรุ่นของ Ultimate นะครับเพราะว่าช่วงราคาเนี่ยมันต่างกันเยอะและถ้าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการการตกแต่งที่มันดูสปอร์ตมีความโฉบเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะในเรื่องของกล้อง360องศาเนี่ยที่อาจจะไม่ได้มีมาให้นะครับในรุ่นของ Ultimate มันจะมีใส่มาให้ในรุ่น RS รุ่นเดียวนะครับอาจจะเป็นข้อสังเกตจุดเดียวเลยเพราะว่าพวงมาลัย EPS เนี่ยก็มีการติดตั้งมาให้เหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะเป็นสรุปคร่าวๆทั้งหมดนะครับของรุ่น RS และรุ่น Ultimate ในคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปรีวิวรถรุ่นอะไรกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย